ด้วยครับ ดีครับ มาเป็นสิริมงคล
ท่านคือคนที่พิเศษที่สุดของข้า
ตุ้งชาแช่แช่แช่เลยเหรอ ชาแช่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  ชาแช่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 ตุ้งแช่ เป็นส่วนหนึ่งกับความว่างเปล่าช้า
เซฟีราเป็นของข้า No, no, no.
ต้องออกไอ้นี่ดีกว่า ออกอาร์เรเตอร์มันใช้มานาเยอะ
ไม่ต้องตกใจ เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซฟิร่างั้นเหรอ
พรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอ
ข้าฆ่าทิ้งไปหมดแล้วล่ะ คิดถึงกลิ่นอาย ของแม่จังเลย
เจ็บอีแวนเจ็บ อีแวนครึ่งหลอด
Sorry. ขอกอดหน่อย
ขอให้โชคอยู่ข้างค่ะ
เจ้าซ่อนนะ ข้าหา
จะมาเค้นอะไรหอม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 แค่ทีช็อตเบาๆจับค่ะมีบรรตุยช้า
แตก
สนุกจริงๆกันนะ
อ๋อมีจับนะ
Thanks for the follow!
อืมของขวัญดีฟรีได้เหรอ หนึ่งพันเล่นได้กี่เกมเล่นได้ทั้งวันเนี้ยครับ เนี้ยทั้งวันเลยพี่มาตอนไหน stream วันเนี้ยหนู stream ตอนไหนพี่มาเล่นได้เลย เลย double kill อเลเตอร์เอาจัด
แตก โดหนึ่ง
รอบเหมาไปเลยครับเหมาทั้งวัน
เจ้าซ่อนนะ เดี๋ยวข้าหา
นี่ไงตอนนี้เนี่ยอยู่อีกตั้งเนี่ย โอ้โหโดนหนึ่งพันนี่อยู่อีกนานเลยเนี่ย
อันไหนตัวจริงกันนะ
อยู่อีกนานเลยเนี่ยถ้าโดนหนึ่งพันเนี่ย โดนหนึ่งพันนี่หอมหอมอยู่อีกนานเลยอะ <laughs> สิบนาทีเท่าไหร่อ่ะ โดนหนึ่งโดนหนึ่งพันนี่เกือบชั่วโมง
ไม่ต้องตกใจ
หนึ่งพันนี่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
หนึ่งพันได้กี่ดาว <laughs> สิ ผมจะตั้งใจเล่นมากที่สุดอ่ะ ผมจะตั้งใจเล่นมากที่สุด
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
เฮ้ยเวอร์เลย สวัสดีครับเฮ้ยมันเนี่ยหนูดูคอมเมนต์ตุยเลย
Shut down.
พอบอกว่าใครอะทีเดียวหนูดูคอมเมนต์หนูตุยเลย ใจส้มหมดแล้วกดใจส้มให้ด้วย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่ง
ส้มหมดแล้ว
Been defeated.
ออกไป
สองชั่วโมงเหรอ นานอยู่นะ นานอยู่นะเนี่ยโดนหนึ่งพันใช่ป่ะหอมหอมอยู่อีกสามชั่วโมง นานอยู่นะ
An enemy has been
อ่ะ
ท่านคือคนที่พิเศษ
defeated.
รู้ได้ไง
ที่สุดของข้า
รู้อะไรอ่ะ
กำลังไปหานะ
รู้วันไหน อืม
An enemy has been defeated.
อ๋อ
ขอกอดหน่อย
เอช พีเหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
ไอ้บูม ก็มันจะขึ้นไงเป็นสีเทา
คิดถึงกลิ่นอายของแม่จังเลย
อืม
ไม่ต้องตกใจ
มาเริ่มเต้นรำกัน
เซฟีราเป็นของข้า
สามชั่วโมงกว่า โดคุ้มจัดเลยอ่ะ โดคุ้มจัดเลย
แกคิดจะไปไหน
คอนโดคุ้มจัดเลยโดพันหนึ่งนี่อยู่เล่นได้อีกสามชั่วโมง
ไม่นะ
เล่นตลอดเลยเหมารอบไป เหมารอบไปเลยหนึ่งพัน
ต้องได้
พันเหมารอบไปเลยครับทั้งวันอ่ะ โอ้ยเกือบหลับ
อันไหนตัวจริงกันนะ
กันมีฟิก แต่ฟิกจะไปจับมันก็ฟิกเหมือนกัน
กำลังไปหานะ
Ultimate.
ทำไมมันหลุดเร็วจังวะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
แตก
You have defeated an enemy.
ชิวชิว
An enemy has been defeated.
ชิวเหรอ
แกคิดจะไปไหน
ชิวเหรอ
Your team has destroyed a tower.
ชิวเลย
ไม่ต้องตกใจเจ้าซ่อนนะ
アレス、みんなやっちまえ。やるじゃないか。
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
กอดหน่อย
Onslaught.
จนหมดเวลาไม่ได้ดิต้อง stream ดิ stream สิจ๊ะ
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
An ally has been defeated.
มาครับ เล่นกดติดตามแล้วเรากดเลขเข้านะคะ
สกิล ultimate ยังไม่พร้อม
Shut down.
อยู่จังหวัดจันทบุรีครับ
กำลังไปหานะ
余裕だ。
An enemy has been defeated.
ตีมไง คอนเทนต์ให้คนดูหอมนอน คุ้ม
An ally has been defeated.
วายเพื่อนไม่อยู่นี่หว่าคีล่าคีล่ามันจะขิดแล้วนิดเดียวเองอะ
ออใกล้เลย
นิดเดียวเองอะตอนแรกนึกว่าคีล่าอยู่ตรงพุ่มนี้นึกว่าจะยังไม่กลับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เซฟิร่า
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
จับนะ
ขอกอดหน่อย ไม่ต้องตกใจ เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซฟิร่า
จับนะ
ไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน
งั้นเหรอ ถ้าข้าทิ้งไปหมดแล้ว อันไหนตัวจริงกันนะ ข้าอยากได้อะไรก็ต้องได้
An enemy has been defeated.
ไม่ต้องตกใจ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An enemy has been defeated.
สวยครับ
ท่านคือคนที่พิเศษ ที่สุด
Your tower has been destroyed.
เจ้าซ่อนนะ เดี๋ยวข้าหา แกคิดจะไปไหน
กินหอมดีก่อนสวยครับอ๋อไกลเลยทำไมพี่ไมกี้อยู่ที่ไหนอะ
No, no, no.
ไมกี้อยู่จังหวัดอะไรครับจังหวัด
Your team has destroyed a
จังหวัดอะไรคะ
กอดหน่อย
tower. An ally has been defeated.
หอมไปไปมามาจันทร์กรุงเทพ
อันไหนตัวจริงกันนะ
ไปไปมามาไปไปมามา
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
จะจับมูหลาด
ไม่ต้องตกใจ คิดถึงกำลังไปหานะ
ขอก่อนหน่อยก่อนหน่อย
อันไหนตัวจริงกันนะ
ขอก่อนหน่อย นี่มันเดินแซมแลมนิดเดียวเอง เดียวเองนะ
An ally has been defeated.
ไม่ต้องตกใจ
หอมดีนะ ผมผมจะขีด
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เจ้าซ่อนนะเดี๋ยวข้า
Ultimate!
เดินด้วย
Your team has destroyed a tower.
เล่นจ้าเหรอเขาตั้งใจเล่นนะ พี่ไมกี้ไม่ตอบ หายไปแล้วหายไปในอากาศ หายไปในอากาศ
กำลังไปหานะ
ดีค่ะ
Your team has destroyed a tower.
จะไม่มีวันรู้ว่าคิดอะไรอยู่
เซฟีราเป็นของข้า
An ally has been defeated.
ดาร์กไหมหอมหอมรออยู่ดาร์ก
ท่านคือคนที่พิเศษที่สุดของข้า
ไม่มีครับ
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
โจมตี
สวัสดีครับ
行け。余裕だ。
Enemy ultimate.
หนุ่มๆทั้งหลายเวลาเราจะจีบสาวเราไม่ต้องไปถามเขาครับเขาก็จะตอบเราก็จะเสียเซลล์ละทีนี้ จ้าหนา
อันไหนตัวจริงกันนะ
จับนะ
โจมตี
กำลังไปหานะ
เลือดของฉันเหลือน้อย
ขอทราบด้วย
แตก
You have defeated an enemy. Dominating.
เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซฟิร่างั้นเหรอ
An enemy has been defeated. Double kill.
Double kill อเลเตอร์เอเวอรี่หอมตัวนี้ นี่อเลเตอร์เอเวอรี่หอมเป็นลูกแม่แดนอีกทีหนึ่ง
เซฟิร่าเป็นของข้า
ใจหอมๆหน่อยครับ มีจับนะครับ
กำลังไปหานะ
กำลังไปหานะ
ตัวจริงๆนะ
ตามฉันมา
Destroyed a tower.
Dark Slayer ยังไม่เกิด
กำลังไปหานะ
ท่านคือคนที่กำลังไปหานะ
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลน
Your team has destroyed a
กลาง
แตก
tower. You have been defeated. Legendary! Legendary!
อเลสเตอร์
ตึงจาดะ
เอออเลสเตอร์เอเวอรี่หอมครับอเลสเตอร์เอเวอรี่หอม อเลสเตอร์เอเวอรี่หอมครับ อีแบบใจส้มบูดแล้วกดใจส้มให้หนูด้วย ใจส้มบูดแล้ว กดใจส้มให้หนูหน่อย กดใจส้มให้หน่อย